ตรงมานี่ ทุกคน มาดู ช่วงนี้ผลไม้ เฮ้ยทิศมึงค้ำแบบนี้มัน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 จะมันจะไม่รอดมึงต้องค้ำใกล้ๆดิ
ครับอาจารย์
อ่ะผมบอกเองไว้แล้วใช่เหรอ
ครับเดี๋ยวคำ
อืม อืมมึง ทุกคนมามาใกล้ๆใกล้ๆวันนี้ตัดกล้วยหอม ปรากฏว่าช่วงนี้ราคากล้วยไม่ดีเลย ราคากล้วยไม่ดีแต่ว่ากล้วยเยอะ พอกล้วยเยอะก็ตลาด ตายนี่ ใครสนใจกล้วยราคาถูกๆมา หวีใหญ่ๆหวีละสามสิบบาทเอง นี่นี่นี่ อันนี้สุกแล้วเนี่ย อันนี้ มันจับไว้เอาไว้ ไป ไปเลย เอาไปเอานู้นเลยนี่
ครับผม
จำให้ใครไปเลยเอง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 มางัดหน่อย
ครับผม
มาใครสนใจกล้วยมามาบ้านหมอปลาเลยมาตอนนี้กล้วยหอมทอง ไอ้พันเดียวกับเซเว่นเซเว่นขายลูกเกือบสิบบาทไอ้นี่ขายเป็นหวีหวีไม่กี่บาทหรอก ตามมาเลยเนี่ย
ครับผม
ดึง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 เดี๋ยวก่อน ดึงมาก่อน เฮ้ยนี่ตั้ม ไม่มีแรงแล้ว หมดแรงแล้ว วันนี้ดูดูฮะกล้วยหอม ตำงัดไปนะยังไงที่ที่ที่จะทำ มันหักเลยนะกล้วยมันหักเยอะมากเลย ช่วงนี้ราคาไม่ดีเลยครับทุกคนมา มา เฮ้ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเลือกลูกคัดๆใหญ่ๆออกว่า ใครสนใจกล้วยหอมมาเลยครับราคาไม่แพงช่วงนี้ราคากล้วยถูกมากเลย มาตามมา นี่นี่นี่อย่างนี้ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมพี่ วัดได้ได้ไหม ลูกใหญ่ไหม มันใหญ่แต่ข้าง กล้วย ตรงนี้กล้วย ไม่ไม่ไอ้ตั้มงัดวางไว้เฉยเดี๋ยวจะไปนั่นเอง ให้หนูเดินตามมาก่อน ที่มันเจอทางที่มันหักมันต้องตัด ทุกคน ตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่
หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ
ตอนนี้กล้วยราคา ไม่ดีเลย กล้วยราคาไม่ดีเลย พอ พอกล้วยมันเยอะพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มกวนตีนนะฮะช่วงนี้ มันก็เริ่มเรื่องมาก แต่พอพอกล้วยราคาราคาแพงๆที่พ่อค้าแม่ค้าแย่งกันอย่างกับ ซื้อทอง แต่พอกล้วยราคาแบบ ไม่ค่อยดี แม่แม่ค้ากวนตีนช่วงนี้ เรื่องมากเรื่องมากช่วงนี้เป็นค้าเรื่องมากเลย มันถูกฮะของมันถูกก็ไปก็ไปได้ทุกคน เนี่ยที่มันทำแบบนี้ไม่ได้ นี่อยู่ใกล้เกินอยู่ห่างเกิน กูก็บอกมึงแล้วมึงต้องอยู่ประมาณนี้
ค่ะอาจารย์เดี๋ยวมาแก้ใหม่ครับ
โอ้มึงนี่หลายแก้เลยพี่ ที่จะทำได้อีกเทียบเลย มาเดี๋ยวผมจะเลือก ใครสนใจมาเลยมาบ้านหมอปลาเลย ตอนนี้กล้วยหอม ไม่แพงไม่แพงช่วงนี้ไม่แพง ถูกมาก นี่ข้างหลัง อีกประมาณสักสองวันที่เฮ้ยถูกก็ได้ที่
ค่ะอาจารย์
ที่เจออยู่เครือไหนวะใหญ่มากเลย มามามาดูก่อน มาดูว่าเครือไหนที่มันจะใช้ได้แล้ว วันนี้พอดี ผมมางัดหน่อด้วย พองัดเอออันนี้ใหญ่แล้วมาตรงนี้ เฮ้ยยังเลยก็มองห่างๆลูกใหญ่มากเลยผมมองใกล้ๆลูกเล็ก ตาไปหมดแล้ว ที่มองมองห่างๆลูกอย่างอย่างเบ้อเร่อเลยแต่ผมมองใกล้ๆลูกอย่างเล็กเลยไป น่าจะได้เครือเดียวบอกว่าที่ เอ็งไม่ต้องวิ่งทิศเดี๋ยวมึงชนกล้วยกูแน่ เอออันนี้ได้อยู่ เฮ้ยไม่ได้ยังไม่คัดเต็มที่ เราจะเอาลูกเป็นๆเลย มาใครอยาก ได้กล้วยราคาถูกมากมาบ้านหมอปลาเลย มาเลือกกันเลย มาเลือกกันเลย ช่วงนี้กล้วยราคาไม่ค่อยดี มะพร้าวน้ำหอมก็ถูกนะลูกสามบาทเอง เพราะเขากวนตีนไม่มาเอาด้วยไอ้สัตว์แต่พอแพงๆหาแย่งกับมด ตั้ม เอ่อให้มันงัดไว้เอามาไว้ที่นี่ก่อนได้ไหมเดี๋ยวฉัน เอายกผมมาขนไปเรื่อย เอาขนไปแถวนี้ก็ได้มา เดี๋ยวดูเครืออีกเขาอีกสักเครือ นะนี่นี่นี่เออตัวนี้เครือใหญ่อันนี้อันนี้อันนี้ มา โอ้ยอันนี้ได้อันนี้อันนี้ได้แต่กันเนี่ย เดี๋ยว ถูกเลยเนี่ย ระวังระวังระวังจับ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 เออจับไว้ จับจับจับไว้เออ ไม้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 สองลูก ดึงดึงดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บระวังนี่อย่าขยับ เอาให้ เป็นไง ทุกคน กล้วยลูกใหญ่ๆ กล้วยลูกใหญ่ๆมา ไม่คุ้มเลยถูกตรงช่วงนี้ถูก ไอตอนแพงหืม พ่อค้าแม่ค้ามันเย็นมันไม่เว้นวัน เดี๋ยวเอาอีกสักเครือ อันนี้เมื่อกี้มันสุกนะทั้งสองเครือ ทั้งสองเครือมันสุกแล้วนะ ลองทำกันที่ ตรงไหนวะฉันเห็นตรงไหนวะ นี่ดีกว่า มาทำท่าอะไร ใช่ไหมที่ เออเออดูได้ไหม ก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องห่างลูกใหญ่ เอาสองเครือพอไหม ที่เดี๋ยวลากไปบ้านพี่สาวดิ
ครับอาจารย์
มามามานี่ มาตอนนี้กล้วยถูกมากเลย กล้วยถูกแค่นี้แหละบอกว่ากล้วยถูกรัฐบาลก็พอแพงก็ให้ปลูกพอถูกก็ให้ไม่ให้ปลูกกูก็งงกับมึง แล้วไอ้ไอ้ที่มันบอกว่าราคาประกันตอแหลทั้งนั้นแหละแม่งขี้โกงสากลที่อะไรไม่รู้มันขี้โกงที่ผาอะไรสัตว์ อย่าไปเชื่อมันเยอะอย่าไปเชื่อมันเยอะพวกเนี้ย นะมันขายฝันเยอะผมทำเกษตรผมรู้เลยพวกนี้มันขายฝันเยอะไม่ต้องไปเชื่อมันเยอะ พอถูกก็ระบายไม่ทันพ่อค้าแม่ค้าก็กดชิบหายเลยโอเคมา ลงเอง